สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับ ครับมื้อนี้ทางช่องนะครับสิพา เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ครับไปติดตามแนวทางตัวเลขสุดสรุปล่างกับของปู่ห้าเก้าสี่ ประจำงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคมครับอ่ะขออภัยครับ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ว่าชุดล่างของปู่ห้าเก้าสี่ อ่ะสีเน้นย้ำให้เป็นตัวใดครับงวดที่ผ่านมาครับ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ตรงๆนะครับสำหรับชุดล่างปู่ห้าเก้าสี่ อ้าวเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับไปพบไปเจอกันที่วัดปู่ห้าเก้าสี่ พร้อมกับตัวเลขแนวทางครับสุดสรุปล่างอย่างเดียวครับไม่เกี่ยวกับบน ไปพบไปเจอกันที่วัดปู่ได้เลยครับ
กรารนมัสการค่ะปู่
เอาชุดล่างพอมาเนี่ย
ค่ะ เอาล่างอย่างเดียวค่ะ บนเราได้ไปแล้ว
ล่าง
ชุดขัดชุดเน้นเฮา
ผู้ใดก็คือว่าแต่เด็กเก่ามา
ไปใส่ที่บ่มาปู่มันเป็นหยังค่ะ
มันว่างนี่มันไปไปไหนล่ะนี่
พี่ของหนูกับอันนั้นของหนู
บ่ วิ่งเก้ากับเจ็ดเนาะ สุกอนว่ามันเจ็ดมาแห้ง มันเป็นเก้า เก้าสอง เอาเด้อ เลขสองดับตัวตรงนี่เป็น เจ็ดสาม เก้าหกได้แล้วเนาะ
ค่ะ
เก้าหกกับเจ็ดศูนย์กันไว้ตัวนึงเพียงเท่านี้แหละ เลขยี่สิบห้าตัวคัดแล้ว
อืม ค่ะ ยี่สิบห้าตัว คัดแล้วเหลืออยู่หกคู่
อืม
ล่างอย่างเดียวด้วยค่ะ เอฟ ซี เด้อ วิ่งเก้ากับเจ็ดล่างนะคะ หาผู้ใดบ่มักที่ปูจับคู่ให้ก็หามาจับใส่เลขเก้ากับเจ็ดจับเอา
จับเอา
อืมออกเก้าหนึ่งว่าสิมาออกเก้าสองบ่ปู
ตะกี้มันแปดสามแปดหนึ่งแปดสามมันก็วนอยู่หั่นเด้ มันสิมาแบบเก่านั่นแหล้ว
<laughs> มันสิมาแบบเก่าปูว่า มันสิมาไกลๆกันนี่ล่ะปูว่า
นี่เท่านี้ล่ะ วนใกล้ๆกัน กันให้เพิ่นได้สี่ศูนย์ผู้เขียนเขียนไว้อุ้มดับแล้วสี่เดี๋ยวเด้อเป็นสี่เก้าถ้าเลขดับบ่อยู่มันเป็นห้าเจ็ด
ก็เลขดับภาพ
อืมเพราะว่านี่ดับเทิงอันสิบเทิงหน่วย
อืม
แต่มันก็หามันก็มาแห้งเพราะว่ามันสิเอาเก้าหาได้บ่ให้เก้าเจ็ดได้มันมันเป็นเลขดับเลยบ่นั่นครับนี้หลักสิบเก้าปุ๊บเขาว่าดับเบิลยูก็หาเจ็ดมาเลยนะ
เต็มเต็มเลย
เออก็ได้เอาหาเจ็ดให้
อ๋อ ปูว่าคันดับบ่อยู่คือเก้าห้าเจ็ดนี่ล่ะตัวกันนี่ล่ะปูว่า
ดับมา
เอามักชอบติดตามเลยค่ะเด้อ
อันนี้คือเท่านี้ เพราะว่ามันนั่น
อ่ะแคปหน้าจอไว้ หลังอย่างเดียว
มันดับหลักหน่วยนะถึงเป็นหลักสิบแต่มันดับบ่อยู่
เจ็ดนี่บ่ค่ะดับหลักหน่วย
ดับหลักหน่วย
เป็นหลักสิบได้
หลักสิบได้
เจ็ดห้าเด้ปู
หาดับทั้งสิบทั้งหน่วย
โอ้หาได้เพราะสิบหนึ่งหน่วยกัน
แต่ว่ามันกันไว้ตามกับมันเด่นนะมันเป็นเลขเด่นที่เลขหา
กันไว้เลย อืม
ตามธรรมดามันสิยิ่งเก้าหาให้นำมันนะเก้าหาเก้านำ
ค่ะ
ก็เลยบ่ได้ให้ประทาดับบ่อยู่มามาเลขดับมันมาตัวนี้
อืมค่ะ
ดับบ่อยู่ เลขสูตรอันเห็นบ่เข้านะเลขยี่สิบห้าคู่แต่หายี่สิบห้านี่ก็มันคือเก่าหรือพอซื้ออยู่ มันเขาบ่จ่ายเครื่องจ่ายอั่นแบบอันนั้นมันมันมาตัวตรงอะนะ
ค่ะ เอาแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ เอฟ ซี นะคะ แนวทางของปู่ห้าเก้าสี่ชุดล่างนะคะเนาะ
ยัง
หัดมาให้แล้ว
อยู่ตัวเก่านี่ล่ะมันบ่ไปไสดอก
ค่ะ ยังเป็นตัวเก่าตัวเดิม เอามักบ่มักที่ปูจับคู่ให้นะคะบ่มักเก้าสองเก้าสามเก้าหกก็หาเลขเด่นเจ้าของมาใส่เก่าบ่มักเจ็ดสามเจ็ดศูนย์เก้าศูนย์ก็หามาใส่เจ็ดเอานะคะเนาะแนวทาง
ตามที่เลขเคยหมานคือเลขเก้าสองนี่
เป็นจังไดปูครัวเคยมา
เอามันได้แต่เก้าสองเลย
อืม
ก็ปู่สำหรับปู่มันหมานเก้าสองเลขเก้าสองเป็นเลข
โอ้เห็นว่าปู
สำเลขมงคลเจ้าของ
เลขมงคลคือประจำคันว่าเก้าสอง
ถือว่า มันสิถือประจำนะแต่บ่มันบ่ใส่ก็ตามเลขเก้าสองนี่มันสิ
อืม คันว่าคันว่าสูตรมีมาติดนี่คือเป๊ะโหลดเก้าสอง
ดลบันดาลโลดนะ เออสิ เออเก้าสองเลขเก้าสอง
อืม
มันเป็นอิหยังกันผู้กับเลขตัวนี้เป็นเลข
โอ้ ฟันดีป่ะครับปู
อืม มันบ่ฝันไปทางเป็นมงคลบ่ได้เลยบ่อยากเว้านะมันอันนั้นเพิ่นบอก
อืม
ถ้าฝันแบบนี้มันมีแต่เกิดการสูญเสียไปนะทางบ้านเลยบ่อยากเว้าไป
โอ้ค่ะ
จั่งซั้นมันแม่นแท้ๆเดะล่ะ
ฝากไว้อีกเลขน้องผู้ผา
มันมีนำกันตัวนี้เดะเดะเจ็ดสามก็ได้
โอ้โอ้ตรงกับเลขปูอีกเจ็ดสามเพิ่นบอกว่าเลขเจ็ดเด้อนี่ค่ะนี่ที่ชบาบอกในคลิปนี่
นั่น มันนั่น
ว่ามันคือเลขหนึ่งเพิ่นเลยว่ามันบ่แม่นเลขหนึ่งเลขเจ็ดเพิ่นว่านะคะ
มันดับตัวตรงซื้อได้เจ็ดสองจั่งบ่ได้ตามก็มีอยู่เดะ
สองเจ็ดเจ็ดสองเจ็ดสามสามสองตัดซื้อเรียนเอาอันนี้ตัวหนังสือน้องเด้อค่ะนี่
อืม ที่เฮ็ดไว้แล้วมันก็เลยบ่
หลายคนก็ถามชบาเนาะว่าน้องฝันไปนะคะชบาพอดีติดกระเป๋ามานำนะคะ ติดใบสคริปต์คุณพ่อวิไลเอามาใส่ไว้ในนี่พอดีนะคะ เดี๋ยวต้องรอเบิ่งอีกนะคะเนาะเพราะว่าตามปกติน้องก็สิเขียนให้สองหางรอบที่แล้วเขาทั้งสองหางเลยนะคะเนาะเป็นแนวทางเด้อค่ะเด้
ดับเจ็ดตัวนี้
อ
อะไรมีแต่มันล่ะ
มักชอบเฮาติดตาม
เรื่องสองคู่นั่นน่ะ
ค่ะปู
เก้าหกกับเก้าสองน่ะ
เอาเก้าหกกับเก้าสองเน้นให้สองคู่หลังนะคะ หลักสิบ
เพราะว่าจั่งใดมันเลขมันสิบ่มาคี่ๆดอก
หลักสิบฟันเม็ดเดียวเก้านะคะเนาะ
คันมาก็สิเป็นคี่คู่จั่งซี้นะ
ค่ะ
นี่ว่ามันจั่งซี้มันก็บ่น่ามาได้นะส่วนมากก็สิเป็นมาเก้าสองเก้าหกเจ็ดศูนย์เก้าศูนย์มันสิมันสิคี่
ขีกขีกคือสิบ่ค่อยมานะปูเนาะ
อืมมันมาแล้วมันมันก็บ่ค่อยซ้ำดูนั่นนะ
ค่ะ
มันสิสลับมาอีก
เอาค่ะสุดท้ายนี้กราบขอบคุณขอบคุณปูค่ะ
ส่ำนั้นล่ะ
สาธุค่ะปู